AIS 3G 2100
อะไรไปไหน
ก็แกบอกเองไม่ใช่หรอว่าต้องดูทะเบียนนักศึกษาถึงจะได้รู้ว่าใครเป็นพี่รหัสอะ
มันก็ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้ดูซะหน่อยฉันไม่เอาด้วยอ่ะ
หยุด คิดดูดีๆนะ เพราะพี่รหัสฉันน่ะเป็นผีจริงๆอะ เขาก็ต้องตามฉันมา แล้วคนที่นอนข้างล่างเตียงฉันอย่างแกอะ ก็คง
โอ้ยแกไปถามพี่เขาเลยไปถามเลย ถาม
พี่คะ
มีอะไร
คือหนูมาขอทะเบียนนักศึกษาหอในอะค่ะ
น้องครับถึงพี่จะเป็นแค่นักศึกษามาทำงานใช้ทุนแต่พี่ก็ไม่ได้โง่นะครับน้องจะมาขอดูแฟ้มประวัติเพื่อหาพี่รหัสใช่ไหม
แก เขารู้ได้ไง
ไม่ใช่นะคะ โอ้ยไม่ใช่เลยอะค่ะหนูจะทำอย่างนั้นทำไมอะคะที่หนูมาเนี่ยเพราะว่าสภานักเรียนนะคะให้หนูมาเอา
อ้าวเหรอ
ค่ะ
อ๋องั้นเอาไปเลยงั้นเอาไปเลย
ไหนบอกว่าไม่โง่
ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
จอแฟ้มไปไหนครับ
พี่กัน
ค่ะ
กิจกรรมสายรหัสอะ คือกิจกรรมที่เราจะได้รู้จักรุ่นพี่ ผ่านทางคำใบ้ต่างๆแล้วเราเล่นมาแอบดูรหัสแบบนี้กิจกรรมมันจะมีคุณค่าได้ไงครับ
อุ้ยแก ทำยังไงดีอะสำหรับไปนู่นแล้วอะ
เฮ้ย แกแต่เดี๋ยวก่อน ฉันคิดออกในอีกหนึ่งวิธี เราอะนะสามารถดูในคอมได้ ในห้องเนี้ยแต่ว่าพี่เขาจะให้เหรอ
เฮ้ย ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เสน่ห์กันหน่อย
ยังไงอะ
อ๋อ พี่คะ คือแบบ พี่ช่วยใช้คอมหาพี่รหัสให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
นี่ ไปไกลเลยยายผมต้องชาย คงจะอ่านการ์ตูน
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ช่วยหรอก
ช่วยสิจ๊ะน้องคนสวย
อ้าว แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ยายผมต้องชายเงียบไปเลย คนหน้าตาดีเขาจะคุยกัน น้องอยากดูใช่ไหมจ๊ะเข้ามาเร็วเข้ามา
โอ้ย
พี่ดูให้มาเข้ามา
ไม่ต้องเข้าไปดูข้างในก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูบอกแล้วพี่ช่วยกรอกให้หน่อย
เอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ524038ค่ะ
038เฮ้ย รหัสนี้มันมีตั้งนานแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าน้องไม่มีพี่รหัส
เฮ้ย ไม่มีพี่ แล้วของที่ฉันได้อะ
งั้นก็ แปลว่า เฮ้ย อะไร
ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ
แกตาฝาดแล้วมายืนตรงนี้
ฉันว่าพี่ต้องตามมาแน่ๆเลยไม่จริงหรอกแก
แกจะบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้มาเฮ้ยฉันต้องไปซื้อพระฉันต้องไปซื้อพระ ไปกับหอนะแกมันเป็นผีแน่ๆ
คนเยอะอย่างเงี้ย จะเอาขนมไปให้พี่กันได้ไงอะ
เฮ้ย ฝากซื้อน้ำเปล่าขวดดิ
ได้โอกาสแล้ว สู้ๆ
เอาน้ำแร่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เฮ้ยกันแล้วขวดเล็กขวดใหญ่ เฮ้ยแล้วเอากี่ขวดอะ
จะกี่ขวดก็ซื้อมาเถอะค่ะ เฮ้ย จะกี่ขวดก็ซื้อมาให้ก๊อฟ ขึ้นบนห้องเลย ขอโทษนะคะที่เสียงดังมาหน่อยพี่คุยกันต่อเลยค่ะ
ตกลงกี่ขวดนะ
หนึ่ง
คือว่า
ตัวนั้นมาก็ดีเลยครับ อ่ะ พี่รหัสของน้องอะฝากมาให้ กินให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อนถือของนะครับ
พี่กันไม่ได้เป็นพี่รหัสฉันหรอ
ขอบคุณนะครับ
หนูฝ้ายอยู่นี่เองจ้ะอาจารย์ลินว่าจะถามเธออยู่พอดีเลยเรื่องของที่เธอได้จากพี่รหัสมาน่ะได้ข่าวว่าเธอได้ขนมขบเคี้ยวจากพี่รหัสเยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ว่าหนูเอาไปคืนเขาหมดแล้วล่ะค่ะ
เอ้า คืนทำไมจ๊ะ
ก็ขนมพวกนั้นนะคะไม่ถูกหลักโภชนาการเลยนะคะอาจารย์เนี่ยค่ะหนูก็เลยไปปริ้นใบข้อมูลมาให้พี่เขาค่ะ
ฮะข้อมูลขอดูหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
โทษของน้ำอัดลม เบาหวานกับวัยรุ่น โซเดียมในขนมขบเคี้ยว
ใช่ค่ะอาจารย์ แต่หนูนะคะ เอาไปแปะไว้ที่สมุดใบสายให้พี่เขาอ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังเห็นมีอีกหลายคนนะคะ อาจารย์เขายังไม่รู้ก็เลยกะว่าจะเอามาแปะไว้ที่มินิมาร์ทเนี่ยค่ะ อาจารย์ว่าหนูจะแปะตรงไหนดีคะ
อ๋อ เธอนี่เองที่ทำให้พี่รหัสปวดหัว นี่ได้ขนมอร่อยอร่อยไม่ชอบใช่ไหม พี่เขาฝากนี่มาให้เธอเลย กล่องพยาบาลหนึ่งในปัจจัยสี่ฮะ ชอบอะดิฮะ
กล่องพยาบาล แบบนี้ ชอบมากเลยอะเก๋าอุ๊ย กำลังอยากได้ไว้ที่ห้องอยู่พอดีเลยอะยังไงฝากขอบคุณพี่หลาฉันด้วยนะ ไปแล้วสวัสดีนะคะอาจารย์ไปแล้วค่ะ
อะไรค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยได้กล่อง
เฮ้ย คนก็ประชด ชอบอีก
อ๋อ นี่เป็น ลักษณะของกรุ๊ป A นี่เองไม่ชอบของอะไรที่ไร้สาระชอบอะไรที่ มีประโยชน์เนี่ยเหรอ อุ้ย อาจารย์เชน ค่ะอาจารย์เชน ทำอยู่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะกำลังเก็บข้อมูลอยู่ค่ะว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยชอบอะไรแบบไหนรู้เลยค่ะว่ากลุ่ม A ชอบอะไรค่ะ อาจารย์เชนคะมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะในช่วงนี้ก็ ฮัลโหลอาจารย์เชน เอ้าวางอีกแล้ว อะไรของอาจารย์เนี่ยวันวันจะโทรมาคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อาจารย์ลินครับนี่มีกล่องพัสดุมาส่งครับจากอาจารย์เชนครับ
เหรอ ไหนอาจารย์เชนนี่แอบส่งของมาเซอร์ไพรส์ อย่างนี้ให้อภัยก็ได้ อะไรอ่ะดูซิ
กล่องเครื่องมือครับ
กล่องเครื่องมือ เก็บเอาไว้ก่อน อีกันนี่ต้องเป็นคนกรุ๊ปเอแน่ๆเลยไงเนี่ยส่งของมีประโยชน์มาให้เฮ้ย
โถ่เอ้ยเป็นผู้ชายจะจีบผู้หญิงแท้ๆนั่นส่งกล่องเครื่องมือมาให้สาวน้อยเอ้ย
สาวน้อยอีกแล้ว
ผมรู้นะจ๊ะว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณชอบขนมผมก็เลย ซื้อขนมมาฝากครับ
เฮ้ย แหมเป็นความไร้สาระที่มีความดีแล้วเราอะอะไรอะ
ถังแตกกับบ้าบินครับ
บ้าเหรอยำแช่ทำไมหน้าฉันนี่มันเป็นคนชอบขนมโบราณมากหรือไงฟังฉันไว้เลยนะฉันไม่ชอบขนมถังแตกและขนมบ้าเบน
อ้าวชอบขนมอะไรครับ
ขนมขี้หนู นี่เอากล่องเครื่องมือมาเลย กล่องเครื่องมือก็ได้ฉันมันถอดกล่องเครื่องมือออกก็ได้
โอ้สาวน้อยสาวน้อยขี้หนู
เฮ้ย เราว่า เราไปซื้อผงซักฟอกกันดีกว่า จะได้รีบกลับมาเคลียร์งานกันต่อป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าวางไว้นี่แหละเดี๋ยววันนี้ก็มาแล้วแป๊บเดียวเองเหรอเร็ว
ทางเดียวที่จะรู้ว่าพี่กันเป็นพี่รหัสของเราหรือเปล่า ก็คือต้องไขกุญแจ ใบไหนอะ ใบนี้แน่ ดูแมนที่สุดละ นั่นไง เนื้อคู่กันแล้วต้องไม่แค้วกัน ว่าแล้วต้องผิดกันแน่ๆเลย เราไม่ผิดจริงๆด้วยไปดีกว่า
เฮ้ย ทำไมกระเป๋าเราเปิดอะเปิดกระเป๋าเราปะเนี่ย ดีนะเนี่ยยังอยู่ หายไปนี่แย่เลย อุตส่าห์ได้น้องแล้วหายเป็นน้องโดนัทแสนน่ารัก
ขออัญเชิญวิญญาณพี่รหัสของปิกกี้เข้ามาในถ้วยนี้ด้วยค่ะ นิ่งเลย นี่เห็นไหมแสดงว่าพี่รหัสของฉันเนี่ยต้องไม่